ลมหายใจพุทธกาล EP 7 พระพุทธศาสนากับโลกปัจจุบัน ลมหายใจที่ไม่เคยดับ สาธุชนผู้มีศรัทธาทุกท่าน ตลอด 6 ตอนที่ผ่านมา เราได้ร่วมเดินทางย้อนรอยอดีตอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธศาสนา ตั้งแต่การประสูติ ตรัสรู้ การประกาศธรรม การก่อตั้งสังฆะ พระพุทธกิจ 45 พรรษา ไปจนถึงการสังคายนาพระธรรมวินัย เรื่องราวเหล่านี้มิได้เป็นเพียงประวัติศาสตร์อันยาวนานนับ 2,500 กว่าปี หากแต่เป็นดุจลมหายใจแห่งปัญญา ที่ยังคงพัดผ่านกาลเวลาและส่งอิทธิพลต่อจิตใจของผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้ ในตอนสุดท้ายนี้ เราจะมาค้นหาคำตอบร่วมกันว่า พระพุทธศาสนามีความสำคัญอย่างไรต่อโลกปัจจุบัน และเราในฐานะพุทธศาสนิกชน จะสามารถนำหลักธรรมอันประเสริฐนี้มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อความสงบสุขที่แท้จริงได้อย่างไร 1. พระพุทธศาสนาในโลกยุคโลกาภิวัตน์ การปรับตัวและการเผยแผ่ ในยุคที่โลกก้าวสู่ความเป็นโลกาภิวัตน์ ข้อมูลข่าวสารไหลเวียนรวดเร็ว ความหลากหลายทางวัฒนธรรมมากขึ้น พระพุทธศาสนาก็ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวและคงความสำคัญ ปัจจุบันพระพุทธศาสนาได้แผ่ขยายไปทั่วโลก ไม่จำกัดอยู่แค่ในทวีปเอเชียอีกต่อไป มีผู้คนจากหลากหลายเชื้อชาติ ศาสนา และภูมิหลัง หันมาสนใจและศึกษาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์มากขึ้น ทั้งในด้านปรัชญา การปฏิบัติสมาธิ และการใช้ชีวิตอย่างมีสติ การเผยแผ่ธรรมในยุคใหม่นี้ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การเดินจาริก แต่รวมถึงการใช้สื่อเทคโนโลยีต่างๆ เช่น อินเทอร์เน็ต โซเชียลมีเดีย แอปพลิเคชัน เพื่อให้หลักธรรมเข้าถึงผู้คนได้กว้างขวางและรวดเร็วยิ่งขึ้น สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นสากล และความไม่ขึ้นกับกาลเวลาของพระธรรม ที่ยังคงเป็นที่พึ่งทางใจให้กับผู้คนในทุกยุคทุกสมัย 2. หลักธรรมกับการแก้ปัญหาสังคม แสงสว่างนำทางชีวิต ในยุคที่สังคมเต็มไปด้วยความซับซ้อน ปัญหาทางจิตใจและสังคมมีเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความเครียด ความวิตกกังวล การแข่งขัน การบริโภคนิยม หรือแม้กระทั่งความขัดแย้งและความรุนแรง หลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ได้กลายเป็นแสงสว่างนำทาง และเป็นเครื่องมืออันทรงพลังในการแก้ปัญหาเหล่านี้ เรื่องความเครียดและความทุกข์ใจ หลักอริยสัจสี่และการเจริญสติภาวนา ช่วยให้เราเข้าใจสาเหตุของความทุกข์ และหาทางดับทุกข์ได้ด้วยตนเอง เรื่องความสัมพันธ์และการอยู่ร่วมกัน หลักเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา หรือพรหมวิหารสี่และสังคหวัตถุสี่ช่วยให้ผู้คนอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และเข้าใจซึ่งกันและกัน เรื่องสิ่งแวดล้อมและการบริโภค หลักความพอประมาณ การไม่เบียดเบียน และการมีสติในการใช้ชีวิต ช่วยให้เราตระหนักถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และดำเนินชีวิตอย่างยั่งยืน เรื่องการพัฒนาตนเอง หลักไตรสิกขา คือศีล สมาธิ ปัญญา คือแนวทางในการฝึกฝนตนเองให้เป็นคนดี มีสติ และมีปัญญาในการแก้ปัญหาชีวิต พระธรรมจึงไม่ได้เป็นเพียงคำสอนทางศาสนา แต่เป็นคู่มือในการดำเนินชีวิตที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้จริงในทุกมิติของชีวิต เพื่อสร้างความสุขที่ยั่งยืนและแท้จริง 3. บทเรียนจากพุทธประวัติ แรงบันดาลใจสู่ชีวิตในปัจจุบัน เรื่องราวในพุทธประวัติที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันมาตลอดหลายตอน ไม่ใช่เพียงนิทานปรัมปรา แต่เป็นบทเรียนอันล้ำค่าที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจ ให้กับชีวิตของเราในปัจจุบันได้เป็นอย่างดี ความเพียรพยายาม การที่พระพุทธองค์ทรงบำเพ็ญเพียรอย่างหนักกว่าจะตรัสรู้ แสดงให้เห็นว่าความสำเร็จต้องอาศัยความอุตสาหะและความอดทน ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ความเมตตา การที่พระพุทธองค์ทรงโปรดสัตว์ทุกชนชั้น ไม่แบ่งแยก แสดงถึงเมตตาจิตอันยิ่งใหญ่ที่เราสามารถนำมาใช้ในการปฏิบัติต่อเพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์ ปัญญาและการรู้เท่าทันกิเลส การที่พระพุทธองค์ทรงเอาชนะพญามารและกิเลสทั้งปวงได้ แสดงให้เห็นว่าเราทุกคนสามารถฝึกฝนตนเองให้รู้เท่าทันกิเลส และพัฒนาปัญญาเพื่อความหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ การเสียสละเพื่อส่วนรวม การที่พระองค์ทรงสละราชสมบัติ ความสุขส่วนตน เพื่อออกแสวงหาทางดับทุกข์ให้กับมวลมนุษย์ เป็นแบบอย่างของการเสียสละเพื่อประโยชน์สุขของผู้อื่น พุทธประวัติจึงเป็นดุจแผนที่ชีวิตที่เต็มไปด้วยภูมิปัญญา ที่ช่วยให้เรามองเห็นทางออกของปัญหา และดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่าและเปี่ยมความหมาย ฉากปิด ลมหายใจที่ไม่ได้ดับ ลมหายใจพุทธกาลมิได้เป็นเพียงเรื่องราวในอดีต แต่คือแสงแห่งปัญญาที่ยังคงส่องสว่าง และลมหายใจที่ไม่ได้ดับของมวลมนุษยชาติ พระพุทธศาสนาได้มอบมรดกอันล้ำค่าให้แก่โลก ไม่ใช่เพียงแค่คำสอน แต่เป็นวิถีชีวิตที่นำไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริง ไม่ว่าจะผ่านไปกี่พันปี หลักธรรมเหล่านี้ก็ยังคงทันสมัยและตอบโจทย์ชีวิตได้อย่างน่าอัศจรรย์ ขอให้เราทุกคนได้น้อมนำพระธรรมมาเป็นเครื่องนำทางชีวิต ปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรม เจริญสมาธิ และใช้ปัญญาในการดำเนินชีวิต เพื่อให้แสงแห่งธรรมยังคงส่องสว่างในใจเรา และส่งต่อไปยังผู้อื่น เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ซีรีส์ลมหายใจพุทธกาลนี้จะช่วยจุดประกายความศรัทธา ความเข้าใจในพระพุทธศาสนา และเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านได้เรียนรู้ และนำธรรมะมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อความสุขที่ยั่งยืน ขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสืบทอดลมหายใจแห่งพุทธกาลนี้ ด้วยการกดติดตาม กดกระดิ่ง และแบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ให้กับคนที่คุณรักครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุข ความสงบ และเจริญในธรรมโดยทั่วกัน